อ้าวเป็นไงคุณแม่มื้อนี้ฮ้อนเมื่อยบ่
ฮ้อนค่ะพระอาจารย์ก็บ่เมื่อยสักเท่าใดจ้า
เนาะโอ้ยเนาะ
กับพ่อยางอยู่
มันมันช่วงบ่ายๆช่วงอันนี้มันสิฮ้อนแรงเนาะมันฮ้อน
จ้า
เที่ยง
เพราะว่าเขาบอกโอ้
เนี่ย
กับพ่อยางอยู่ดอกจ้า
เออ มาแผ่ข้าวแผ่ข้าว มาพักฉันเพลอยู่บ้านขามเด้อนี่เด้อ
ถ้ามาได้ได้หลายกับมันไม่จ่าพระอาจารย์
ที่คุณแม่คือบ่เบิ่งกล้องแหน่
ลบกล่องนะ
คือบ่เบิ่งให้
บ่สู้
ฮอดบ้านขามบ้านขามกินข้าวสวยแล้วก็เอานี่จักหน่อยเรา จั่งค่อยไหลไปเรื่อยๆ อ่า กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาคือเก่าหั่นล่ะ
ย่างตาย
เออ
นี่ห้องน้ำย่างไปทางนี้เด้อนายนายย่างไปน้ำพวกกัน
ทางใดสาวบึง
ห้องน้ำเดี๋ยวค่ะ
เต้
นั่งค่ะห้องน้ำทางนั้นค่ะ
โอ้
มาเลยค่ะมาพักผ่อน วันนี้มาพักผ่อนที่บ้านขามค่ะ
จ้า
มาด้วยค่ะ
มื้อนี้แดดร้อนแรง อืมผู้มาเพ็ญ แหมนี่แผนกแผ่ข้าวเราเมื่อยนอน เต็มเลยพู้นน่ะ มันแดดร้อนแรง แผ่ข้าวก็รู้สึกว่าบ่ บ่เป็นใจปานใดมื้อนี้ บ่ได้หลายอะนะ ว่ามันทีมงานใดมาเพ็ญคือบ่เห็นโทรมาหาวะ
โอ้ยนางไม่คนไปจ่ายมาเห็นโทรมาหาทีมงานเลย
เขาเจ้ากำลังแผ่อยู่เด้คุณแม่แผ่อยู่พุ่นอีกซุมหนึ่ง กำลังมาอยู่
สมนี่สมน้ำที่มึงเนาะ
ยายแม่นสามคันอยู่พุ่น
สิบจักองค์ เอ๊ะศูนย์จักองค์ก็สิบแปดเนี่ย
เท่าไหร่
นั่นละประมาณสิบสิบกว่านี่ละ
ประมาณสิบแปดนี่แหละคันมาเบิดเนี่ยมันสิบสิบแปด นับเบิ่งเดียว
เออแม่น
เออว่ามีสิบสาม
เหลือก็โยมมันละ แม่น เหลือก็โยมเฮาล่ะ
เขาเจ้าสาดไปเล่นบ่อยากเอาลงรถไร สาดเขาเจ้า เขาเจ้าของมาเสียเอาลงรถเห็นบ่นี่เอาซุ่มนี่เท้าซุ่มนี่
เอา เฮาก็คือบ่
เท้าซุ่มก็กูนี่
เอาอยู่ในวัดนี่โลด
สาดเขา แต่ที่เห็นเขาว่ามันเอาใส่ในรถมาเบิดเนาะ
อืม
นี่อีกันขาดนั่นสองผืนมันเศร้านี่เขามา
แม่ครัวแม่ครัวโอ้ของหวาน
อันนี้มันขาดมือจะย่ง
เอาละซองก็เป็นแต่แซ่บแท้
จ้า
<laughs>
แซ่บ เดี๋ยวมันจะหกให้คุณปู่มายกค่ะ
โอ้มันเป็นไทยบ่
แมนไทยเมด
มีมีไทยได้มื้อนี้
สุยาง บ่บ่เล่าวเด้บัดนี้
อืมเปลี่ยนบรรยากาศได้ไหม
นัวซอยผู้ข่อยแม่แม่ปอ ผู้ข่อย มีเมนู
เตรียมแนว
เรียนอาหารให้มื้อรุ่น
แม่นแม่น
บ้านถือเลขก่อนวันกินเนี่ยย่างมื้อรุ่นเฮา
ว่าตัวมัน
อะไรส่วนเราใส่จานเข้าไปสู้สู้อันสู้อันเลยสอมสอมสอมย่างหมด
ขยะเฮาเป็น
อืมเตรียม
เรียนขยะเฮาพร้อม
ส่วนหวานต่างหาก
เนี่ยขยะพร้อมเด้
เด้อ วัดก็สิเฮ็ดเด้หลวงปู่บันนึงอยู่นี่อยู่
เออ
เออใส่
นายกผ้าเพ่นแน่ได้นก
มะหุงมะหุง ผ่านมาเรียบร้อย
อย่าเล่น
เอาเอากล้องออกไปเนี่ยค่ะฉันฉันใส่ผงชูรส
ฮะ เอามันสิเป็นหยังเนาะ
ฉันอยากอาย ฉันอยากอาย
เอา น้ำตาลดอกเว้ยนั่น
น้ำตาลอันนี้อันนี้อันนี้ผงชูรส
อืม อ่าบ่ใส่ดอกกล้องบ่เบิ่งดอก
อ้าว
ใส่หลายแซ่บหลายตัวชูรส
กระเทยมาเถอะแม่มาหาพระเขา ลูกสาวเดียวนี่
วัดนี่นะมาตะวัดนี่
เออสาด
ว่าอยู่ขึ้นรถนี่แล้วแล้วแล้ว
สาดสาดมาจะว่าตีผืนสารย่าง
นี่ได้ก็ขึ้นพื้นนึง
เอาซี่พื้นชันเอาไปเลยคุณพ่อเอามา
นะ
เอาไปนั่งเลย
เจ้ามีอยู่อัน
แม่นเอาซ่อนนี้เฮาเลย
น้ำนี่เอาลง
อืม
เจ้ามีบัดนี้เพิ่น
ไปเอาเงินแจ้งเสียงได้มาของเขาเจ้ามาผืนนึงเพิ่นเลยเห็นว่ามันหลายมันเลยเอาลง
อืม
อันละ เอาเอาซ่อนยาวเด้อใส่ใส่จานเขา
เอาไปหลายๆในน้ำเทียมเพิ่นนั่น
แล้วเอาซ่อนสั่นใส่หวาน
อันไหนก็พ่อสุน เออสามขั้นจานสมพรแล้วก็พ่อจิรวัตร เออแม่นรถโฆษณาคันหนึ่ง
ขับรถ
ไปสิบแปดยี่สิบก็เอาไปเลย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่เป็ด
ไม่เคยแล้วของอื่นเด้อ
โอ้
เดี๋ยวอีดำเขาพุ่น
โอ้แม่นรถพ่อสม ยังในฮ้อนวะแม่ เนาะโอ้มันคือแดดแจ้กล้าขนาดเด้ แจ้ ย่างกับเมีย เฮ้มานี่
อยู่น้ำไม่ไงเตา
เครื่องนอน
แม่สะคอนจะเบิ่งกล่องพระอาจารย์ก่อนนั้นนะ
อยู่นำยายเต่า
โอ้ยพระอาจารย์ก็ได้
นอนรถ
เป้ยเป้ย
พักผ่อนพักผ่อน
พระอาจารย์เพิ่นมาถ่ายรูปข่อยนอนคุยโทรศัพท์กับเจ้า
เอาแม่ ไอ้คือพงคือว่าสิมามื้อนี่
บ่บอกบ่
ที่
จัก
บอกเพิ่นแน่บอกเพิ่นแน่ว่าข่อย
เพิ่นว่าสิมาอยู่
เออเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิมาบัดมาแม่บ่เอิ้นแล้ว
คิดฮอด ดิเบล เอาเฮาก็บ่เข้านั่นเด้
นี่ศาลาการประยัน มาแวะสันเพล วัดเพิ่น เบิ่งวัดเบิ่งวัด ป่านวัดในเมืองรถวัดนี่ มีปูนซีเมนต์เต็มไปเบิดเลย ถ่ายวิว <laughs> บรรยากาศทางหลัง บ้านวัดในเมือง พระก็สิบ่หลายดอก มารูปเดียวนะ หอระฆัง อืมติดทางไง ทางเส้นหนองบัวลำภู
อันนี้เปิดอะไรเมียที เป็นฝอยความเลย
เนาะ
เลยเดิน
คันมันออกนอกโนนสังก็เป็นจั่งซี้แหละ อำเภออื่นน่ะมันเป็นจั่งซี้แหละ เอา คุณพ่อ เชิญเลย
ทีเดียวเลยบ่
เออเอาพ่อจับ สาธุ เอาละพรเด้อ สัพพโลกเวนโมโตสัมปัสสันภวันติโตสัมภเวรมัน กันโตเนปโตจตุวังภวัน เป็นตโยมเบตัมปโรง เบนันสัตุมาราโยสุเขติม ยุโกภวังเบวาทนาเส เรน จังวนตามปจายโน ตาโลธัมมาวัน ติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
มือวะ ท่านมันนี่